ถ้าอยากมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่อ้วนแถมมีอายุขัยยืนยาวเนี่ยคุณหมอนันทพงศ์พงษ์รัตนามานค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีว่าหมอท็อปเนี่ยนะคะ คุณหมอบอกว่ามันมีสูตรเพื่อความผอมไวใน 30 วันค่ะ โดยใน 30 วันนี้คุณหมอจะแนะนำเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วแค่ทำตามนั้นให้ได้ รับรองว่าเห็นผลค่ะ ใครกลัวนะคะว่าจะจำไม่ได้ว่าแต่ละวันเนี่ยมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ คุณหมอเขียนเอาไว้ในเล่มนี้แล้วค่ะ 30 สูตรลัดผอมโคตรไวอายุยืนยาวค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของ 7 วันแรกเพื่อเรียกน้ำย่อยให้ผอมไวสุขภาพดี มีอายุยืนยาวกันค่ะ วันแรกนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ไปตลอดชีวิตเลยเนี่ยนะคะ คุณหมอบอกว่าเมื่อตื่นนอนเนี่ยให้ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องทันที 1 แก้วค่ะ เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญขับสารพิษ และก็การไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองค่ะ วันที่ 2 ค่ะ เราจะเข้าสู่ 5 ทริคง่ายๆ เพื่อการลดวัย 5 กิโลใน 1 เดือนค่ะ โดยใช้เทคนิค LCHF นะคะ ซึ่งก็คือการกินอาหารประเภทแป้งต่ำและไขมันดีสูงค่ะ พร้อมกับการออกกำลังกายแค่วันละ 15-30 นาที 3 วันต่อสัปดาห์เท่านั้นค่ะมาดูวันที่ 3 นะคะ ก็คือการทำ IF ค่ะ หรือการพักการกินอาหารอย่างน้อย 12 ชั่วโมงนะคะ แต่คุณหมอบอกว่าถ้าอยากให้เห็นผลไว แนะนำว่าควรเป็น 16 ชั่วโมงค่ะ โดยอาหารที่กินเนี่ยนะคะ เป็นอาหารเช้าเนี่ยควรเน้นโปรตีนและไขมันดีค่ะมาดูวันที่ 4 ค่ะ วันที่ 4 คุณหมอให้จิบชาเขียว ชาฟู่เซียนนะคะ หรือกาแฟดำในตอนเช้าค่ะ อันนี้ก็เลือกได้นะคะว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ เพื่ออะไรการจิบชาพวกนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจเบาหวานสมองเสื่อมด้วยค่ะ การเคี้ยวอาหารอย่างช้าๆ อย่างน้อย 20-30 ครั้งต่อคำนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทานอาหารประมาณ 20-30 นาทีต่อมื้อค่ะ เพื่อให้สมองเนี่ยได้รับรู้ความอิ่มได้อย่างพอดิบพอดี ระบบย่อยก็จะดี การดูดซึมก็จะดีไปด้วยค่ะ วันที่ 6 ค่ะ เลือกทานผักใบเขียวแล้วก็ผักหลากสีต่างๆ อย่างน้อยมื้อละ 1-2 ทัพพีนะคะ การทานผักใบเขียวตั้งแต่ต้นมื้อเนี่ยมันจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลไปได้มากกว่าครึ่งค่ะ แถมร่างกายก็ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วยนะคะ มาดูวันที่ 7 ค่ะ วันที่ 7 เนี่ยนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องเติมโปรตีนจากเนื้อสัตว์ติดมันนิดหน่อยได้นะคะ หรือจะกินอาหารทะเล ไข่เต้าหู้ ถั่วเห็ดค่ะ เพื่อเพิ่มกรดอะมิโนที่จำเป็นให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ยังอาหารเหล่านี้ก็ยังสามารถไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็กระตุ้นระบบเผาผลาญอีกด้วยค่ะนี่ก็แค่ตัวอย่าง 7 วันแรกเท่านั้นนะคะ ในเล่มเนี่ยคุณหมอยังมีเคล็ดลับรวมเอาไว้อีกเพียบทีเดียวค่ะ ให้เราได้เลือกทำกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มไขมันดีเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน 24 ชั่วโมง กลยุทธ์การนอนที่ดีเพื่อเผาไขมันตลอดคืนค่ะท่าออกกำลังกายเพื่อการลดพุงใน 1 เดือนค่ะ รวมถึง 5 เครื่องดื่มเพื่อการเผาผลาญไขมันแบบเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ยังมี 5 เคล็ดลับเพื่อหุ่นเป๊ะหน้าเด็กและผิวเด้งตลอดไปค่ะเพราะสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญที่สุดของความสำเร็จในชีวิตเสมอนะคะ และสุขภาพที่ดีเนี่ยก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับตัวเราเอง ให้กับคนที่เรารัก และคนที่รักเรา รู้แบบนี้แล้วไม่อ่านเล่มนี้คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ